เซลล์อิเล็กโทรไลต์ เซลล์อิเล็กโทรลิติกแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง หลอมเหลว ไม่มีน้ำเข้าไปเกี่ยวข้องในการปฏิกิริยา และ สอง สารละลาย จะมีน้ำเข้าไปเกี่ยวข้องในการเกิดปฏิกิริยา ขั้วมีส่วนและขั้วไม่มีส่วนค่ะ ปฏิกิริยานี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อต้องผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไป ที่มีค่า อี เอ็ม เอฟ มากกว่า สี่จุดศูนย์เจ็ด โวลต์ จึงจะเห็นฟองแก๊ส ซี แอล สอง เกิดขึ้นที่ด้านแอโนด และโลหะ เอ็น เอ ด้านแคโทด หมายเหตุ ค่า อี เอ็ม เอฟ คือแรงเคลื่อนไฟฟ้า หรือแรงดันไฟฟ้า เป็นพลังงาน ที่แหล่งกำหนดไฟฟ้าจ่ายให้กับหนึ่งหน่วยประจุไฟฟ้า เช่น ถ่านไฟฉายมีค่า อี เอ็ม เอฟ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ จงแยก เอ็น เอ ซี แอล หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้า กำหนดให้ ซี แอล สอง บวก สอง อี ลบ จะได้ สอง ซี แอล ลบ ค่า อี ศูนย์ เท่ากับบวก หนึ่งจุดสามหก โวลต์ เอ็น เอ บวก บวก อี ลบ จะได้ เอ็น เอ ค่า อี ศูนย์ มีค่าเท่ากับ ลบ สองจุดเจ็ดหนึ่ง โวลต์ นำสองสมการนี้มาบวกด้วยกัน ปฏิกิริยาด้านแคโทด เอ็น เอ บวก บวก อี ลบ จะได้ เอ็น เอ ปฏิกิริยาด้านแอโนด สอง ซี แอล จะได้ ซี แอล สอง บวก สอง อี ลบ ปฏิกิริยารีดอกซ์ สอง เอ็น เอ บวก บวก สอง ซี แอล จะได้ สอง เอ็น เอ บวก ซี แอล สอง ค่า อี ศูนย์ เซลล์ ลบ สองจุดเจ็ดสาม ลบ หนึ่งจุดสามหก เท่ากับ ลบ สี่จุดศูนย์เก้า โวลต์ สารละลาย ในกรณีขั้วไม่มีส่วนร่วมในการเกิดปฏิกิริยา จงแยกสารละลาย เอ็น เอ สอง เอส โอ สี่ ด้วยกระแสไฟฟ้า เอ็น เอ บวก บวก อี ลบ จะได้ เอ็น เอ ค่า อี ศูนย์ เท่ากับ ลบ สองจุดเจ็ดหนึ่ง โวลต์ สอง เอช ทู โอ บวก สอง อี ลบ จะได้ เอช สอง บวก สอง โอ เอช ลบ ค่า อี ศูนย์ เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดแปดสาม โวลต์ หนึ่งทับสอง เอช สอง โอ สอง แปด บวก อี ลบ จะได้ เอส โอ สอง สี่ ค่า อี ศูนย์ เท่ากับ บวก หนึ่งจุดสองสาม โวลต์ ปฏิกิริยาด้านแคโทด สอง เอช ทู โอ บวก สอง อี ลบ จะได้ เอช ทู บวก สอง โอ เอช ลบ ปฏิกิริยาด้านแอโนด เอช ทู โอ จะได้ หนึ่งทับสอง โอ ทู บวก สอง เอช บวก บวก สอง อี ลบ ปฏิกิริยารีดอกซ์ เอช ทู โอ จะได้ หนึ่งทับสอง โอ สอง บวก เอช ทู ค่า อี ศูนย์ ค่าน้อยลบค่ามาก เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดแปดสาม ลบ หนึ่งจุดสองสาม เท่ากับ ลบ สองจุดศูนย์หก โวลต์ จงแยกสารละลายผสมของ ซี ยู เอส โอ สี่ และ เอฟ อี ไอ สอง ด้วยกระแสไฟฟ้า ซี ยู สอง บวก สอง อี ลบ จะได้ ซี ยู E เท่ากับบวก ศูนย์จุดสามสี่ โวลต์ เอฟ อี บวก สอง อี ลบ จะได้ เอฟ อี E เท่ากับลบ ศูนย์จุดสี่สี่ โวลต์ สอง เอช ทู โอ บวก สอง อี ลบ จะได้ H บวก สอง โอ เอช E เท่ากับลบ ศูนย์จุดแปดสาม โวลต์ หนึ่งทับสอง เอส สอง โอ แปด สอง บวก E ลบ จะได้ลบ เอส โอ สี่ สอง E เท่ากับบวก สองจุดศูนย์หนึ่ง โวลต์ หนึ่งทับสอง โอ สอง บวก สอง เอช บวก สอง อี ลบ จะได้ เอช โอ E เท่ากับบวก หนึ่งจุดสองสาม โวลต์ I บวก สอง อี ลบ จะได้ สอง ไอ ลบ E เท่ากับบวก ศูนย์จุดห้าสี่ โวลต์ ปฏิกิริยาด้านแคโทด ซี ยู สอง บวก บวก สอง อี ลบ จะได้ ซี ยู ปฏิกิริยาด้านแอโนด สอง ไอ ลบ จะได้ ไอ สอง บวก สอง อี ลบ ปฏิกิริยารวมรีดอกซ์ ซี ยู สอง บวก บวก สอง ไอ ลบ จะได้ ซี ยู บวก ไอ สอง ค่า E เท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่ ลบ ศูนย์จุดห้าสี่ เท่ากับลบ ศูนย์จุดสอง โวลต์ จงแยกสารละลายผสมของ ซี ยู เอส โอ สี่ ด้วยไฟฟ้า โดยใช้โลหะคอปเปอร์เป็นแท่งอิเล็กโทรด ซี ยู สอง บวก บวก สอง อี ลบ จะได้ ซี ยู E เท่ากับบวก ศูนย์จุดสามสี่ โวลต์ สอง เอช ทู โอ บวก สอง อี ลบ จะได้ เอช ทู บวก สอง โอ เอช ลบ E เท่ากับลบ ศูนย์จุดแปดสาม โวลต์ หนึ่งทับสอง เอส สอง โอ แปด สอง บวก E ลบ จะได้ เอส โอ สี่ สอง E เท่ากับ สองจุดศูนย์หนึ่ง โวลต์ หนึ่งทับสอง โอ สอง บวก สอง เอช บวก บวก สอง อี ลบ จะได้ เอช ทู โอ E เท่ากับบวก หนึ่งจุดสองสาม โวลต์ ปฏิกิริยาด้านแคโทด ซี ยู สอง บวก บวก สอง อี ลบ จะได้ ซี ยู ปฏิกิริยาด้านแอโนด ซี ยู จะได้ ซี ยู สอง บวก บวก สอง อี ลบ ปฏิกิริยารวมรีดอกซ์ไม่มีค่ะ ค่า E E ศูนย์จุดสามสี่ ลบ ศูนย์จุดสามสี่ เท่ากับ ศูนย์ โวลต์ค่ะ